โอ้โห ว้าว
อ้าว
เฮ้ยเดี๋ยว
ลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์นะฮะ รู้สึกว่าทีมงานพวกเราเนี่ย ไม่เก่งกลัวลิขสิทธิ์ก็เดี๋ยวให้เขาจ่ายกันเองนะถ้าจะร้อง
ได้
ทำไมเจมส์โดนแดดแล้วตัวเตี้ยจัง
ตาเป็นต้อแล้วตอนนี้เป็นตา ตอนนี้คือลดความเร็ว 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เนินนางพญาครับผม
เป็นจุดชมวิวที่ขึ้นชื่อของที่จันทบุรีนะ
อุ้ยไหว้พระหน่อยเร็วไหว้พระเร็ว
ไหว้พระไหว้พระ เดี๋ยวเราลงไปเราจะมาพูดกัน ให้มาดูก่อนเพราะเราไม่เคยมาเหมือนกันแต่เราศึกษาข้อมูลมานิดนึงแล้ว ได้เป็นความรู้เล็ก
เอาจริงไม่เคยมาเลยอ่ะนี่ครั้งแรกของเฮียเลยนะครับ
ๆของเฮียอีก
โอ้โห ว้าว แดดแบบโอ้
เป็นลม
ที่โหนี่คือแดด
โหคือแดด
ไม่ใช่วิวสวย
ไม่ใช่อะไรแดดเลย ลงเร็วลงเร็วลงเร็ว
เรายืมหมวกเขา
ครับผมจัดไป โอ้โห โอ้โห นู่นนู่นนู่นเดี๋ยวไปตรงนู้น
ที่นี่คือชมวิวเนินนางพญา
ที่นี่นะคะหลังจากที่ไปแอบหาข้อมูลมาระหว่างเดินทางมาแบบว่าเขาบอกว่าที่เนี่ยเป็นแบบว่าจุดชมวิวที่สวยที่สุดของจันทบุรีเลย
ใช่ซึ่งที่นี่เขาตั้งอยู่ที่
ที่
ยังขอพูดก่อน
คาดหวัง
เขินตั้งอยู่ที่หมู่7
หมู่7
บ้านท่าแคลง
แคลง
ตำบลสนามชัย
ครับใช่
จังหวัด
ไม่ยัง อำเภอนางยายอามจังหวัดจันทบุรี
หรือว่าถ้าใครจำไม่ได้เปิด Google Map
เปิด search
ย้อนกลับไป
จุดชมวิว
อ่านฟังได้
เนินนางพญาปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะบอกเลยแค่นั้นเองครับใช่เราไปดูตรงนู้นกันดีกว่านู่น
วิวสวยมากฮะ
ก่อนจะ
มาตาม
นางพญาตอนเนี้ย
วิ่งได้ไหม
วิ่งได้
แดดแรงมาก
เพราะหนีจะปลาได้แล้วก็ดูชีวิตดีขึ้นเยอะ
ซึ่งอยากจะบอกว่าที่นี่
โหแดด
มาอยู่ด้วยดี
ใช่เมื่อกี้จำอ่านมาเขาบอกว่ามันจะมีแบบเขาแบบพวกคู่รักอะเขาจะเอาแบบเหมือนกุญแจเหมือนที่เกาหลีไหมถ้าจะจำไม่ผิดแบบเขาเอามาคล้องกันไว้อะแต่ยังไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้วก็ที่นี่แบบ
อยู่บนนี้ป่ะใช่ป่ะ
ใช่ป่ะ
ลอง
จะรู้สึกจะเป็นนู่นตรงนู้นใช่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 เหมือนที่เกาหลีเขาเรียกตึก
เห็นมันแบบเป็นอะไรทุกอย่างอะ
เขาเรียกตึกทุกคนมานี่ที่จำอ่านมาเมื่อกี้บนรถอะเขาบอกว่าที่เนี่ย
จะบอกว่าแดดแรงมาก
เขาแบบคนรักอะคู่รักอะไรแบบเนี้ยเขาจะเอาแบบ
จริงป่ะ
กุญแจแม่กุญแจเหมือนที่เกาหลีอะเอามาคล้อง
จริงป่ะของที่ไหน
ให้
ของที่ไหน
นู่นบนนู้นบนนู้น
ไปดูกัน
งั้นเราไปดู
ใช่ใช่
นี่
เดี๋ยวมาใช่หรือเปล่า
สถานที่ท่องเที่ยวจะอยู่รอบๆเนินนางพญาหมดเลย
ใช่เมื่อกี้ตอนเรานั่งรถผ่าน
ใช่
เยอะมาก
ซึ่งถ้าได้ดูจากวิวเมื่อกี้แล้วเขาบอกว่ามันจะเหมาะกับการ ขับรถเล่นขี่จักรยานขี่มอไซค์ เพราะวิวดีมากและยิ่งตอนเย็นนะพระอาทิตย์ตกด้วยใช่ปะ
ก็มาบอกพอดีเลยเหมือนกันว่าตอนเย็นเนี่ยถ้าเกิดมาเนี่ยต้องสวยแน่
แล้วแบบตัวถนนเรียบหาดนะครับแบบยาวไปถึง3ที่เลยจำไม่ได้แบบมีอ่าวคุ้งอะไรแบบเนี้ยแบบยาวมากไปถึงแหลมอะไรสักอย่าง
ใช่เลย
ใช่ยาวมาก
มารีไฮ
อันนั้นพัทยา คนละที่
นี่ไงกุญแจ
นี่ไงใช่จริงๆนี่
จริงอ่ะเหมือนเกาหลีเลยเหมือนโซลทาวเวอร์
แสดงว่าข้อมูลเราแน่น
แน่นเปรี้ยแน่นเปรี้ยตึงเปรี้ย
กุญแจเป็นสนิมหมดแล้ว
ดูแผนที่กันดีกว่า
อุ้ยอันนี้
อ่าวไทยอ่าวคุ้งวิมานอ่าวคุ้งกระเบนนะครับผม
นี่เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ซึ่งตอนนี้เราอยู่บริเวณนี้
You are here.
You are here. We are here.
You here.
Yeah, we are here.
7 7 7เลข7
แสดงว่าข้างหน้าก็คืออ่าวไทย
ใช่แล้ว
ไม่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้
นั่นเป็นอ่าวไทยนี่ไง
อ่าวไทย
อ้าวไทย
อ้าว
อ้าวไทย
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว
ฝ่ายลิขสิทธิ์ฝ่ายลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์นะฮะ
มีฝ่ายลิขสิทธิ์
รู้สึกว่าทีมงานพวกเราเนี่ย ไม่เกรงกลัวลิขสิทธิ์ก็เดี๋ยวให้เขาจ่ายกันเองนะถ้าเราจะร้อง
ร้องได้ จริงนะถ้าเกิดตัดเรื่องแดดไปอ่ะเป็นพื้นที่ที่สวยจริงๆเดี๋ยวให้ดูรูปนะครับผม ให้กล้องดูรูปเลยว่าเราถ่ายมาเมื่อกี้ว่าบอกเลยว่าภาพสวยขนาดไหน นี่เป็นภาพที่เราถ่ายจากวิวนะครับนี่ดู
สวยมาก
สวยไหม
เห็นไหมเนี่ย
เห็นไหม
เห็นไหมไม่เห็น
ล่าสุด
ไม่เห็นอ่ะ
ช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันไม่เห็น ไว้ไปดูใน IG ดีกว่า
เห็นไหม
ดูใน IG ของนิวเยียร์
โอ้ยนี่ไม่ได้เอาหัววิวนะ
โอ้โห
แดดแดงเลย
ร้อนไปไหน
ก็ถึงบอกไงว่าดีที่อาบโลชั่นมาแล้ว
อาบมาคนเดียวไง
อาบกันแดดไง
ลมเย็นสบายมากตรงนี้
แล้วตรงนี้คืออะไร
สบาย
พี่เบสตรงนี้คืออะไรครับผม
ก็คือที่เดิมครับ
ที่เดิม
แล้วคือ
แค่ขยับจากตรงนู้นมา
ตรงนี้
แต่
ก็คือแบบเราอาจจะแบบอยากได้วิวสวยๆข้างหลัง
เคยเห็นในอินสตาแกรมไอ้ของ
อินสตาแกรม
อินสตาแกรมคนเนี่ยถ่ายรูปแล้วก็เช็คอิน ที่บริเวณตรงนี้เยอะ
จริงปะ
มากมากใช่
อันนี้เรื่องจริง
อันเรื่องจริงเพราะว่ามันจะเห็นภูเขาเห็นเกาะเห็นแม่น้ำ
เห็นขอบฟ้าด้วย
อันนี้ไม่ใช่แม่น้ำเห็นทะเลอย่างเงี้ยแล้วก็ท้องฟ้า
ไหนเจมส์ลอง
วันนี้เราต้องได้ถ่ายรูป
ล่าสุดป้ายบอกว่าห้ามปีนที่นี่ให้ปีน
ห้ามปีน ก็
บัง
เอ้ยมันมีจุดอื่นไหม
มีก็จะบอกแล้วว่าแบบคือเราสามารถแบบระหว่างที่ขับมาจะเห็นว่าแบบมันจะมีจุดจอดชมได้เรื่อยๆเลยคือแบบแล้วแต่เราเลือกมุมบางทีวันนั้นอาจจะแบบ
แล้วถ้าเราจอดติอะ
อะไรวันนี้
ฮะ
ล่าสุดเล่นเองขับเอง
อะไรไม่เจมอยากรู้คือเล่นว่าอะไรเจม
จอดชมกับจอดตีไง
อ๋อ
ชมไง
เอาอึ้มเอาอึ้ม
เอาอึ้ม
ช่างมันคัดอ่ะกล้องเอ็นสเลต3 2 1
Action
กลับมาใหม่
ไม่ต้องมุกเดิม <laughs> ก็แค่จะบอกว่าตรงเนี้ยมันคือจุดไฮไลท์ระหว่างแบบหลาย ๆ ที่ เพราะว่าตรงเนี้ยมันมีคุณแม่คุณแบบไอเรียกว่าอะไรนะ
แม่กุญแจ
ซึ่งตัวอื่นมันก็สามารถถ่ายรูปได้ปกติ แต่ตรงนี้เราพามาดูให้เห็นพวกแม่กุญแจต่าง
ใช่เป็นกิมมิคเล็กๆน่ารักน่ารักของคนไทย
ใช่ครับ
ๆ ไม่รู้ใครคิดเหมือนกันนะ
ฮะ
ไม่รู้ใครคิดไง
เอามาถึงเริ่มเอาแม่กุญแจมาทำนี้ใช่ไหม
เออ
งั้นก็เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศไปฝากทุกคนแล้วกันนะครับผมงั้นตอนนี้เราอยากแบบถ่ายรูปกันไหม
เออ
เอาไหมงั้น
จัดไป
พี่ครับถ่ายรูปให้หน่อยครับผม มาถ่ายหน่อยครับรบกวนนะครับ
รบกวนหน่อยครับผม
เอาสวยๆนะ ถ้าเกิดไม่สวยเนี่ยผมไม่ลงอินสตาแกรม
เขาก็บอก
เดี๋ยวทุกคนพอเทปนี้ออกไปทุกคนก็จะรอดูไปย้อนดูรูปในไอจีพี่
ว่าลง
เอ้ยพี่
ว่าลงว่าลงหรือเปล่า
ปรากฏไม่มี
ล่าสุดสวยๆพี่เขาเซลฟี่
มันย้อนแสงไหมครับ ย้อน
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่
เอาหน้าผมสวย
ทำไมจะต้องยืนข้างพี่มิวตลอดเลยวะแล้วเจะก็จะตัวแบบเล็กมาก
สงสารใช่ไหมครับ
หนึ่ง
ๆนับด้วยนะจ๊ะ
1 2 3อีกรูปหนึ่ง1 2 3อีกรูป4 5 6
นี่ฮะ
7รูปหนึ่ง7 8 9
หัวเราะเฟกหัวเราะเฟกหัวเราะ
รอแล้วอ๋อเก็บภาพเนอะล่าสุดนะครับ มีคนบอกพี่ไม่ใช่คนดิผู้กำกับเขาบอกว่าทำไมเจมส์โดนแดดแล้วตัวเตี้ยจัง อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ต้องไปถามเจมส์กันเจมส์ทำไมโดนแดดแล้วตัวเตี้ยลงอะ
ควรตอบว่าอะไรอะ
เตี้ยอยู่แล้วเตี้ยอยู่แล้ว
ที่จริงจะไม่ได้เตี้ย
แค่ไม่สูง
เจมส์กับพี่เบสห่างกันนิดเดียวเอง แต่ว่ารองเท้าผ้าใบเขาอะทุกคู่ส้นต้องอย่างนี้อย่างต่ำ
ไม่
ขนาดนี้
คือมันเป็นสไตล์ไง
ขนาดนี้รองเท้าแตะอะดูส้นรองเท้าแตะพี่เบสดิเนี่ยโอ้โห
ลองถอดรองเท้าลองถอด
ถอดเนี่ยจะไม่อยู่
มันก็ต่างมันก็มีส่วนต่างนี่มึงอยู่เนินสูงกว่าไง
ไม่เกี่ยวด้วย แล้วก็เรื่องโดนแดดเตี้ยลงไม่ใช่นะฮะ
เฮ้ยอยากไปดูเอสอะตรงเอส
จะไม่รู้อยู่ตรงไหน
นะ
ใช่
เดี๋ยวให้พี่ๆเขาพาไปดูดีกว่าจะได้ถ่ายรูปด้วย
เมื่อกี้แอบเห็นมีคนบอกว่าตรงนู้น
ตรงนู้น
ตรงนู้นนะ
ใช่ไปดูไหม
ไป รู้สึกว่าตรงนี้เห็นเขาบอกกันว่าน่าเป็นจุดที่
ปรากฏไม่ใช่
ปรากฏในแบบไลฟ์แบบทีวีเยอะปรากฏในทีวีไม่ว่าจะโฆษณาละครหรือสิ่งต่างๆหนังอะไรอย่างงี้
สิ่งต่างๆหนัง
เหมือนรายงานหน้าชั้นเลยอ่ะ
เหมือน
รายงานหน้าชั้น ครับขอจบ
การนำเสนอแต่เพียงเท่านี้วันนี้กลุ่มพวกเรา
ก็จะมี ในอัต MTR ในมาร์คศิวัตรนะฮะในเจม PPT ในคิดคาริสาในมิวสุภสิทธิ์ใน
นิวเยีย
นิวเยียกิตติวุฒิแล้วก็เบสวิทวินนะครับชั้น 7something ครับขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ไปฟรีไฟดีกว่า
สวยเนาะวิวสวยป่ะดูดิ จะแสบตาหน่อย
ตาเป็นต้อแล้วตอนนี้มันตา
ทุกคนอันนี้ครั้งแรกของยีแรนที่มาในครั้งนี้
มือด้วยครั้งแรก
ในชีวิตเลยนะเนี่ย
ล่าสุดนี่ทำอะไรมาบ้างครับ
ทำผู้ชายครับ
งั้น
สนใจไหมครับ
เจอกัน
ไปไหน มีคำถามจากศาสตราจารย์มิวมาว่า
ถามว่า
อะไรนะ
มหาสมุทรอะไรเก่งวิทยาศาสตร์
มหาสมุทรอะไรเก่งวิทยาศาสตร์
มันมีอะไรบ้างวะในโลกแปซิฟิกแอตแลนติกแอตแลนตา มหาสมุทร
มหาสมุทร
มหาสมุทรอ่าน
scientific
มหาสมุทรไปอ่าน
อ๋อรู้แล้วมหาสมุทรแปซิฟิก
ให้มันรู้ว่า
ใช่เหรอ
ตอนจากนี้เราก็จะ move ไปอีกที่หนึ่งเนาะ
move ไปที่พักของพวกเรากันดีกว่า
ตามไปกัน
ใครจะพูดสรุป
เป็นไงเหนื่อยไหม
เหนื่อยมากเอาจริงๆไม่คือวันนี้มันเพลียแดดเจมว่าแล้วเราเล่นน้ำอ่ะแล้วแบบเล่นน้ำแล้ว
เล่นน้ำปุ๊บแล้วก็มาดูแดดมาดูไอ้นี่ต่อ
แดด
มาโดนแดดต่อ
มาเลยเพลีย
ใช่
แต่ก็
แล้วแดดหน้าตาเป็นไง
แดดก็จะหน้าแบบสีส้มๆเหลืองๆอะไรอย่างนี้นะครับแต่เดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องเข้าโรงแรมใช่ไหมน้องมาร์ค
ใช่ครับผม
โรงแรมเราชื่อที่พักว่าอะไร
ชื่อว่า Peggy Cove Resort ครับผม
โอ้โหขอสำเนียงอีกรอบฮะขอสำเนียงอีกรอบชัด
สำเนียงอีกรอบครับ
Peggy Cove Resort ครับผม
เราก็จะเข้าโรงแรมกันเนอะเพราะเนื่องจากวันนี้เราก็ทำแบบกิจกรรมมาเยอะมากๆเลย
มาก
แล้วก็อาจจะแบบไปอาบน้ำล้างหน้าแต่งตัวเตรียมตัวใหม่นะครับผมสำหรับดินเนอร์ในคืนนี้หรือว่ามีกิจกรรมต่อๆไป
มีอีกเหรอ
เราก็ไม่รู้ไงใช่ไหม
อันนี้ไม่รู้จริงๆนะไม่รู้จริง
ๆไม่จะมีอีกเหรอ
สังเกตหน้าน้องคริสนะครับ หน้าแบบว่า
หน้าแบบว่า
ไม่
แล้วว่า
เจมตอนนี้เอาจริงๆเจมรู้สึกกลัวด้วยเพราะว่าแบบจำเทปที่เราไปถ่ายได้ป่ะคือแบบโดนแบบกระโปรงทั้งวันลิปสติกทั้งวันแต่วันนี้เราโดนไปแค่อะไรเองแค่ลงไปให้ปลาตอด
หรอแค่
ผมว่าเชื่อดิกับรีสอร์ท
มันต้องมีอะไรรอเราจะ
มันต้องมีอะไร
ไม่งั้นมันเบาไปไม่ใช่เบ้ปาก
เหนื่อยแล้วว่าอยากนอนแล้วว่างั้นเราก็ จะไปที่โรงแรมเป๊กกี้โคฟรีสอร์ทดีกว่าครับผม
ไปเลย
ดูกัน
เฮ้ยนี่ไงถึงแล้ว
ไหน
นี่เป๊กกี้โคฟรีสอร์ทเฮ้ยถือว่าใกล้มากเลยนะจากมาตะเกียที่เราไปดู
ใช่
ไอ้ตรงจุดชมวิวใช่
ใกล้จุดชมวิวมากเลยแล้วก็แถวนี้คือใกล้ทะเลใกล้หาดด้วย
โอ้ยไม่แค่คือแค่วิวหน้ารีสอร์ทก็คือสวยแล้วอ่ะ
ใช่ครับ
อันนี้รีสอร์ทแต่เนี่ยซอสรูซอสเฮน
เตรียมมาดีเตรียมมาดี
กัดเก่งกัดเก่ง
โอ้
โห
ที่แบบไม่มีภูเขาเลยเห็นแค่ขอบฟ้ายาวเลย
โอ้ถือว่าบรรยากาศดีมากเลยอ่ะ
คือไม่ต้องถ้าอยากเล่นทะเลไม่ต้องไปไหนไกลเลย
ใช่ลงไปเลย
อยู่นี่เลย
นี่ไง เอ้าไหนรีสอร์ทอ่ะ
ฮะ
นี่ไง
ใต้น้ำมันเนี่ย
นี่ไงรีสอร์ท
ใช่คือลงไปเลย พูดเล่นรีสอร์ทอยู่ข้างหลังนี่ครับผม
นี่ไง เรากำลังจะไปที่พักแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้คือลดความเร็ว 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับ
ต้องบอกเลยนะว่าที่พักที่นี่เนี่ยสวยมากมากมาก
อันนี้แบบอันนี้ประทับใจจริงเข้ามา
โดน
ไหนโดน
ไหนโดนโดนตรงไหน
ไหนโดน
โดนตรงไหนโดนตรง
โดนตรงนี้ไง
แล้ว
ล่าสุดเด็กอยากเล่น
เด็กอยากเล่นด้วย
คือเราเสร็จก่อนไงเลยมานั่งรอคนอื่นใช่ไหม
ไงจ๊ะ
ใครมาช้า
พี่มิวมาช้า
ใครมาช้า
ใคร
พี่มิวมาช้า
นี่มานั่งก่อนเลยเนี่ย
อันนี้คือสระว่ายน้ำนะครับผม
ใช่ครับผม
เฮ้ยเขาบอกว่าลงได้นะ
เฮ้ยใช่
อันนี้เขาบอกว่าลงมาแช่ได้นะ
ลงมานั่งคือล่าสุดเนี่ยนิวเยียร์กำลังนี่ม้วนผมอยู่
ใช่เหรอ
ไม่
เติมหน้า
เติมหน้าปุ๊บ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 ไปส่องเห็นม้วนผมอยู่หลัง
จริงเหรอ
นี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ้าว
ฮัลโหล
ว่าจะมา
ไม่ใช่เจมส์ด้วยบอกเลย
อะไร
เลยนี่ขออนุญาตแป๊บนึงนะ
อย่าคุย
อย่างที่บอก
เดี๋ยวโซมเดี๋ยวโซม
เติมแค่ลิปครับ
จริงเหรอ
แล้วก็แวะขี้นิดนึง
แวะขี้
ได้แล้ว
เจอหน่อย
ได้แล้วไปเจอกันในไอจีรูปนี้
ดันขึ้นเอา
เคยโดนแบบที่เป็นสีขาวจริง
ล่าสุดนะครับฝากปรับแสงสุดได้แบบเห็นหน้าชัดแม่งไม่เห็นทรายไม่เห็นน้ำไม่เห็นอะไร จากข้อน้องเจมส์นะฮะเครดิตน้องเจมส์
ล่าสุด
ไม่ได้กินคนเดียวครับแบ่งคนอื่น
ระวังมีด
ตอนนี้คือหิวมากมาก
ใช่
เอาอีกแล้ว วันนี้รอบที่สี่
รอบสี่นะครับ
รอบสี่สำหรับการกระจายน้ำลายออกไป
ว่าทั้งวันตอนนี้ยังไม่ได้กินอะไรเลย เรียกได้ว่าเราทำกิจกรรมเยอะมากๆนะครับทั้งน้ำตกแล้วก็ทั้งไปชมวิวนะครับ
แต่ว่าเหนื่อยสุดน่าจะเป็นด่าปลา
ฮะ
ด่าปลา
ด่าปลาเพราะว่าปลามันน่ากลัวมาก แล้วตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าเราอยู่ในช่วงดินเนอร์นะครับผม
ครับผม
ซึ่งเขาเนี่ย signature ในวันนี้ก็คือเป็นพิซซ่า smoked salmon นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็อันนี้คือ
อันนี้คือเซตบาร์บีคิว DIY ครับผม จากราคาปกติ 1,500 บาทครับ
โรงแรมเนี่ยเขาโปรโม
ใช่ครับผมจัดโปรโมชั่นเหลือ
ชั่น
1,200 บาทครับผม
แต่ว่าอันเนี้ยแค่ 390 บาท ซึ่งดูแซลมอนดิใครชอบแซลมอน
ผม
ใครชอบแซลมอน
กิ
นเลยได้ไหม
เอางี้
ต้องไปแล้ว
ปิ้งย่างก่อนดีกว่า
ปิ้งไปก่อนแล้วกันเข้ามากัน
แล้วก็ปูนิ่ม
ไหนนิ่มจริงไหมอ่ะไหนลองนิ่มดูซินิ่มจริงไหมอ่ะ
คือเอาจริงทุกคน
เดี๋ยว
เวลา
มันต้องกวน
เวลาตัดต่อใส่เอฟเฟกต์แบบเป็นฝนตกอะไรเนี้ยมืดมืดมืดไม่มีใครสนใจ อร่อยมากมันกินพิซซ่ากันหมดแล้ว
นี่วิธีการกินต้องใส่ออริกาโน่หน่อย
รักพี่ป้อนพี่ครับ พี่กินทีคือแบบกินเลย
พี่หิวจริงครับพี่หิว
พิซซ่านี้ดีกว่าเราอยากรู้
จะบอกว่าเดี๋ยวอยากจะบอกว่าบาร์บีคิวเนี่ยอีกเยอะเลย เดี๋ยวเราขอไปทำบาร์บีคิวก่อนดีกว่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่โต๊ะว่าเสร็จออกมาแล้วอาหารทั้งหมดเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเค ตอนนี้ขอไปทำบาร์บีคิวต่อ
นี่ก็ไปกินได้เลยป่ะเนี่ย
โอ้โห
เหมือนมาก
อร่อยอะไร
เหมือนอะไร
เหมือนคนที่แบบกำลังอร่อยจริง
อ๋อแล้วไป
รู้มึงหลอกด่าอะไรมึงคิดคำ
ๆน้องคนนี้ดูหิวหิวๆแววตาดูแบบเหมือนไม่ได้กินข้าวอะ
อ้าวล่าสุด เฮ้ยทำไมนี่เป็นคนเลยอ่ะ
ทุกคนดูวิธีการกินพิซซ่า double พิซซ่า
โอ้
โอ้โหเมื่อกี้เหมือนแทงลิ้นไก่แล้วดูจากทรงล้วงเข้าไปลึกมาก
ตอนนี้เนี่ยบอกเลยนะครับผม แค่อาหารของเราบนโต๊ะเนี่ยก็อิ่มมากๆเลยนะครับผมใช่ไหมพี่อาร์ต
อิ่มมากๆครับผมอาหารอร่อยมากด้วย
ใช่
อิ่มไม่อิ่มดูจากตัวพี่นิวเยียร์
ล่าสุดมีการโยน
ไม่
ทำไมวะ
อันนี้คือบวมอยู่แล้วก่อนกินก็บวมอยู่แล้ว
เอ้ยไม่ได้บวมไม่บวม
ล่าสุด
ไม่อ้วนครับไม่อ้วน
เดี๋ยวหลังจากคัดก็ปล่อย
ปล่อยเขมวเมื่อกี้ยืนเขมวหน้าม่วงเลย
เดี๋ยวหน้าม่วง
ได้
ชอบชอบชอบ โอเค
แล้วไงต่อ
สำหรับวันพรุ่งนี้เรา
ก็ยังอยู่ที่นี่กันต่อเนาะ
ที่จันทบุรี
กันต่อนะครับผมก็วันนี้พวกเราก็สนุกกันมากๆเลย ทั้งอิ่มทั้งอร่อยหลากหลายรสชาติมากเลยครับผม
ใช่ครับผมแล้วความสุขของเราเนี่ยยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะ
ใช่แล้ว
ติดตามด้วยใน EP หน้านะครับ
ครับผม
และสิ่งที่ลืมไม่ได้ก็คือการกดไลค์และกด subscribe และกดกระดิ่งก็คือ notification นั่นเอง เย้
อ๋อแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็คือ Facebook Instagram แล้วก็ Twitter นะครับ พิมพ์เข้าไปว่าเบ้ปากมองบน
ไป follow ไปไลค์
เอาไว้คอยติดตามข่าวสารของพวกเราทุกคนนั่นเอง
ใช่ครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอิ่มหนำสำราญต้องขอตัวไปนอนก่อนนะครับ
ครับผม
ฝันดีครับผมบ๊ายบายไปแล้ว งั้นเราจะมาโอนออกกันดีกว่าครับผมมา
ล่าสุดครับ ไม่มีใครมานะตอน Good morning
นิวเยียร์มาแล้วกลับมาแล้ว New Year's back นะ
กลับมาแล้ว
มันไม่ได้ดีนะไม่ได้ดี
นี่ครับ
เจอ